และนี่ก็คือ 5 คุณสมบัติเด่นของแผ่นยาง SBR ที่คุณไม่ควรพลาด ข้อแรกก็คือแผ่นยาง SBR ทนการสึกได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ซึ่งสามารถทนการสึกได้สูงกว่าแผ่นยาง NR และข้อที่ 2 คือเรื่องอุณหภูมิการใช้งานค่ะ แผ่นยาง SBR มีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่-40 องศาเซลเซียสจนถึง 105 องศาเซลเซียสค่ะ ดังนั้นสามารถนำแผ่นยาง SBR ใช้งานที่อุณหภูมิห้องปกติทั่วไปได้ และอีกทั้งสามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิต่ำติดลบได้ด้วยค่ะ และข้อที่ 3 ก็คือแผ่นยาง SBR ทนน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเลยละค่ะ จึงเหมาะมากที่สุดสำหรับการใช้งานเกี่ยวกับปะเก็นกันน้ำ และข้อที่ 4 ก็คือแผ่นยาง SBR ทนสภาพแวดล้อมและทนสารเคมีได้ดีกว่าแผ่นยาง NR ค่ะ และข้อที่ 5 แผ่นยาง SBR มีราคาถูกที่สุดในบรรดาแผ่นยางสังเคราะห์ทั้งหมด ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของแผ่นยาง SBR ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทนการสึก กันน้ำ อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิต่ำ รวมถึงเรื่องราคาด้วย แผ่นยาง SBR จึงเป็นอีกหนึ่งแผ่นยางที่น่าสนใจเลือกใช้งานเป็นอย่างมาก หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง SBR สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง Line Official Account SIPGI Rubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางกล้วย PTI Group Marketing Engineer